โคตรคุ้มกระบะสี่ประตู auto ต้องคันนี้เลย D-Max สี่ประตู hi-lander ตัว Z นะครับ auto ใช้งานในเมือง แล้วก็ประหยัดน้ำมันสุดๆ ด้วยเครื่อง ดี ดี ไอ Blue Power สวัสดีครับ มาพบกับการรีวิวรถของ The Exclusive Motors อีกครั้งนะครับ วันนี้นะ ใครมองหากระบะ หกแสนต้นๆนะ ผ่อนเดือนละประมาณหมื่นหนึ่งนะ รีบเข้ามาดูกัน คันนี้น่าใช้มากนะ ต้องบอกก่อนเลยว่าครบเครื่อง เพราะเป็นกระบะ สี่ ประตู auto ยกสูง แล้วที่สำคัญนี่ครับ แบรนด์ Isuzu ด้วยนะ ตัวนี้ใช้งานง่ายเพราะเป็นเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย Blue Power แล้ว หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power ประหยัดน้ำมันโคตรๆนะ จะบอกอย่างนี้เลยประหยัดน้ำมันสุดๆแล้วคันนี้นะ ผมมีตัวนี้มาให้ด้วย นี่ มี Carryboy หลังคามาให้เรียบร้อยเลย คือเรียกว่าใช้งานเนี่ย ครบเครื่องเลยนะครับ ขนของไม่ต้องกังวล นี่สภาพดีมาก ให้ดูก่อนเลยก็ได้ นี่ ขนของไม่ต้องกังวลเลยนี่ เหมือน เอส ยู วี ดีๆ นี่เองเลยนะ เนี่ยเก็บของได้เยอะเลยนะครับ มี liner อีซูซุพร้อมสภาพสวยกริบเลยนะ แล้วก็หลังคาเนี่ยต้องบอกเลย Carryboy นี่อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากนะครับ สมบูรณ์จริงๆนะ อันเนี้ยแถมให้ไปเลยนะคุณลูกค้าถ้าจะหารถแบบพวกกระบะสี่ประตูมีหลังคาใช้นะ เอาเป็นรถครอบครัวนะ คันนี้ไม่ควรพลาดเพราะราคาคุ้มมาก หกสองเก้า ผมตั้งราคาแค่ หกสองเก้า เท่านั้นเองนะ แล้วก็อย่างที่บอกนะ ผ่อนเดือนละไอเนี้ยฟรีดาวน์แน่นอน ผ่อนเดือนละประมาณหมื่นดึงนะ เพราะฉะนั้นคุณลูกค้าเนี่ยได้รถสวยๆใสๆแบบนี้ ปีเนี่ยก็ปี สองพันสิบแปด นะ เป็น D-Max โฉมสุดท้ายแล้ว สองพันสิบแปด เนี่ยไฟหน้าเนี่ยอย่างที่เราเห็นนะ เนี่ยมีโครเมียมเป็นคิ้วเรียบร้อยแล้วด้วยนะ ตัวนี้สวยสภาพดีมากนะ เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างกันนะว่ารถคันนี้สวยจริงหรือเปล่า นี่ให้ดูโครงสร้างก่อนเลยนะ อันนี้นะครับ ให้ดูสภาพโครงสร้าง โครงสร้างสวยคันนี้นะครับ นี่ให้ดูเลยครับ น็อตไม่มีขยับนะ รถสวยนะเนี่ยน็อตข้างตัวถังไม่มีขยับสวยเลยนะครับ แล้วก็ผนังเดิม คานเดิมนะ รถสวยมากเนี่ยเพลทสมบูรณ์มากนะครับ สวยหมดนะครับ แล้วก็ฝาหน้าแน่นอน ฝาหน้าเดิมนะครับ ไม่มีรอยขัน แล้วก็ sealer เดิมหมดนะครับ สติกเกอร์ครบนะ เพราะฉะนั้นตัวนี้บอกเลยหน้าสมบูรณ์มากนะ คันนี้ใครได้ไปโชคดีจริงนะ เอาไว้ใช้งาน รถคันละหกแสนกว่าบาทนะผ่อนเดือนละหมื่น คุ้มมากนะครับเดี๋ยวเราไปดูนี่กันด้านหลังกันนะ เมื่อกี้ให้ดูแคลรี่บอยไปแล้วเดี๋ยวให้ดูว่าสภาพโครงสร้างด้านหลังเป็นไงนี่ให้ดูอีกทีหนึ่งนะนี่ ให้ดูเลยนะโครงสร้างตัวถังสวยนะครับเนี่ยจุด spot อยู่ครบนะครับแล้วก็เนี่ยสองข้างเลยนะเนี่ยรอย mark ยังอยู่อยู่เลยนะครับสวยนะน็อตเดิมหมดนะครับด้านล่างนี่ sealer เดิมหมดนะฝาท้ายเดิมนะสวยสวยเลยนะ สวยไม่สวยอยากให้ดูข้างล่าง ข้างล่างเรามาดูยืนยันกันอีกทีหนึ่ง นี่ โอ้นี่ดูสิฮะด้านล่าง กริปเลยนะเดิมหมดนะครับอันนี้มีไวสายไฟไว้เรียบร้อยเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเก็บให้นะอันนี้เขาไวสายวายสายไฟเพิ่มเดี๋ยวผมเก็บให้เรียบร้อยนะ ยางอะไหล่นะมีครบนะครับ สภาพสมบูรณ์มากรถ วิ่งมาเยอะด้วยเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันว่าวิ่งเท่าไหร่กันอ่านะครับเดี๋ยวมาดูด้านในกันด้านในสมบูรณ์นะนี่ตัวนี้เป็นเบาะผ้านะ D-Max ตัวนี้เป็นตัว Z นะครับเพราะนั้นเบาะผ้าแต่ผ้าเนี่ยผ้าจากโรงงานสมบูรณ์มากนะเนี่ยดูมีรอยแบบเรียกว่ายับนิดหน่อยแต่ว่าโดยรวมผ้าเดิมสวยนะสภาพสวยสมบูรณ์เบาะฟองน้ำยังแน่นอยู่เลยขึ้นมานั่งดูกันนะครับ นี่สตาร์ทเครื่องให้ก่อนเลยนะครับ เอาละครับสตาร์ทเครื่องเรียบร้อย หนึ่งแสน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า กิโลนะ เรียกว่าประมาณแสนโลถ้วนๆนะครับตัวนี้รถนี่ให้ดูก่อนเลยนะครับ รถปี สองพันสิบแปดจุดสองพันสิบแปด นะแท้นะครับ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน รถวิ่ง หนึ่งแสนหนึ่งพัน กิโล เอาเราดูไปตีไป สองพันสิบแปด ก็ตีไปประมาณห้าปีแล้วนะ ปีหนึ่งวิ่ง สองหมื่น นะถือว่ารถวิ่งน้อยมากนะครับเราอยู่จากสภาพก็ได้นะเนี่ยหนังหุ้มพวงมาลัยสมบูรณ์นะครับ คอนโซลสมบูรณ์นะพลาสติกพวกนี้เป็นพลาสติกหมดนะสมบูรณ์มากนะครับแล้วก็นี่ เนี่ยพวกอุปกรณ์ ยังเนี่ยลิ้นชงลิ้นชักเนี่ยอยู่ในสภาพสมบูรณ์มากนะเนี่ยเปิดปิดเนี่ยสมบูรณ์มาก อันนี้เรียกว่าสมบูรณ์จริงนะครับรถสภาพแบบนี้หาไม่ง่ายนะรถวิ่ง หนึ่งแสนโลปีละ สองหมื่น โลเท่านั้นเองนะครับแล้วก็อุปกรณ์อำนวยความสะดวกใช้งานครบนะและที่สำคัญที่ผมบอกตัวนี้เป็นเกียร์ auto นะเกียร์ auto ตัวนี้เนี่ยใช้งานง่ายในเมืองยิ่งสะดวกเลยนะครับใครหากระบะสี่ประตู auto คันนี้ผมว่าน่าสนใจเพราะราคาเนี่ยคุ้มมากนะดีกว่าไปซื้อ เอส ยู วี เพราะ เอส ยู วี แพงเราดูคันนี้ถ้า budget เราอยู่ประมาณ หกแสน คันนี้เลยตอบโจทย์จริงนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูประวัติกันนะรถคันนี้นะนี่แน่นอนเรามีตัวนี้ให้ด้วยนะครับ เป็น นี่ สำเนาทะเบียนรถนะนี่สองพันสิบแปดแท้นะครับนี่ให้ดูเลยนะจดสองพันสิบแปดธันวาคมด้วยเกือบเกือบสองพันสิบเก้าแล้วนะเพราะฉะนั้นรถคันนี้เนี่ยประมาณห้าปีนะประมาณห้าปีก็ สี่ปีกว่าห้าปีก็ถือว่าโอเคนะรถ ใช้งานอย่างเงี้ยถือว่าสมบูรณ์มากแล้วก็ภาษีต่อถึงสิ้นเดือนธันวาหกหกเรียบร้อยแล้วนะเพราะฉะนั้นคุณลูกค้าซื้อไปก็ใช้ได้ยาวๆอีกครึ่งปีเลยอันนี้คุ้มค่านะครับอันนี้ชัดเจนนะอันนี้ผมบอกให้รู้เลยนะรถสมบูรณ์มากนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันว่า คือประวัติดีแล้วรถคันนี้ประวัติดีสภาพสมบูรณ์เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันว่าประโยชน์ใช้สอยเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ขึ้นมานั่งดูให้เลยเนี่ยขึ้นง่าย สะดวกนะ นั่งสบาย จริงๆเนี่ยต้องบอกเลยเหมือน พี พี วี เลยนะครับนั่งสบายเนี่ย legroom headroom สบายๆก็พูดง่ายๆก็คือตัวนี้เหมือน MU-X ตัวรุ่นที่แล้วอะนะนั่งสบายอุปกรณ์ก็ค่อนข้างครบนะแล้วเบาะผ้านี่อยู่ในสภาพสมบูรณ์จริงๆนะครับอันนี้ผมบอกให้ก่อนเลยเนี่ยใครได้ไป รีบเข้ามาจับจองเลยรถกลุ่มนี้ผมว่าไปไวมาไวไปไวนะรถรถยิ่งประวัติวิ่งแค่ สองหมื่น กว่าโลต่อปีเนี่ย น้อยนะครับ เอาละเดี๋ยวสุดท้ายผมมาบอกเรื่องของราคาให้รู้เลยดีกว่านะ นี่เมื่อกี้บอกไปรอบหนึ่งละนี่ให้ดูตรงนี้เลย ราคารถคันนี้นะ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับก็เรียกว่าราคาเนี่ยไม่แพงแล้วนะยอดจัดเนี่ยผมบอกก่อนเลยนะว่าล้นๆเพราะ Z ตัวนี้เนี่ยยอดจัดเนี่ยเกิน เกินตัวนี้แน่นอนเกินราคาผมนั้นคุณลูกค้าไม่ต้องใช้ตังค์อันนี้แน่นอนการันตีนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะ รถกลุ่มนี้เนี่ยผมมีการตรวจเช็คสภาพให้ครบถ้วนหมดนะมีการรับประกันก่อนเข้าก่อนส่งมอบเนี่ยเข้าศูนย์บริการก่อนส่งมอบทุกคันนะครับแล้วก็เรามีรับประกันหลังการขายให้อีกหนึ่งปี สองหมื่น กิโลให้ด้วยเพราะนั้นคุณลูกค้าอุ่นใจสบายใจได้นะ รถสวยๆยังมีให้เลือกอีกเยอะนะครับที่ Exclusive Motor ของเราฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคุณลูกค้านะครับที่ต้องการติดตามคลิปดีๆของเรานะอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะแล้วจะมีคลิปดีๆรถสวยๆเข้ามาที่ Exclusive Motor ของเราทุกๆวันให้คุณลูกค้าได้ติดตามนะครับขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ